หนูชื่อเด็กอิงสลีที่ปฏิทโพลอยู่ออ,ออสารเทพานนี้มาทดลองวิทยาศาสตร์นะคะมีอุปกรณ์อะไรบ้างคะน้ำแก้ว,ก,วกระดาษเอาเริ่มเทน้ำได้เลยค่ะจะเทน้ำนะคะค่อยๆเทนะคะเด็กๆเดี๋ยวมันจะหกให้พอดีขอบแก้วอย่าล้นนะพอดีพอดีอดช้าๆช้าๆใกล้จะเต็มอีนนี้ อีนิดนึงอีนิดนึงพอแล้วอีนิดนึงอีกนิดนึงพอลแล้วอีกนิดนึงลูกพอลแล้วเขายกไม่ไหวละโอเคอ่ะมา,มาเดีจ็บพ่อทีนิดเดียวนิดเดียวต่อไปทำขั้นตอนต่อไปอ่ะเออทำแหละโอ้ยยากตรงนี้แหละตรงที่คว่ำนี่แหละยากตรงนี้อะไรพ่อช่วยก่อนพ่อช่วยไม่ไมจับแก้วจับแก้วจับกระดาษห้า มันไม่ได้ไงเพราะว่าพร้อมยังอาจัดจะมาดูกันนะหกหรือเปล่าเต่นเต้นเต้นอาทิตย์ทีคนเดียวเลยลูกกลับตัมือเป็นไงเป็นไงกันทีเป็นไงหนักไหมลูกโอ้เป็นไงคะการทดลองนี้โอเคไหมสำเร็จไหมคะเอาไปสามพันเลยครับ สำเร็จไหมคะโอเคเอ่ะกลับดิกลับด้านดิกลับได้ไหมโอ้โหกระดาษด้วย <c oughs>